ขณะนี้เสียงที่ท่านได้ยินและภาพที่ท่านได้เห็นเป็นภาพและเสียงจาก GoPro Hero เก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่แล้วมันแตกต่างกันยังไง โดยใช้น้องกับเบนวันนี้ครับมารีวิวนะครับ โอเคครับ ไปชมกัน
Fast Mania.
นี่เป็น Footage นะครับ ห้า เค นะครับ ไมโครโฟน built-in นะครับ นี่เป็น Footage ไฟล์ ห้า เค นะครับ สามสิบ frame rate นะครับ HyperSmooth สามจุดศูนย์ เปิด Boost สูงสุด และ Horizontal Leveling ปรับแกนนะครับ เป็นเลน Linear นะครับผมการอัด สองร้อยสี่สิบ frame rate ทำให้การดึง Slow Motion ทำได้เนียนมากขึ้น ต่อไปจะทดสอบการปิด HyperSmooth กับเปิด HyperSmooth ใน GoPro เก้า นะครับ จะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเปิดกับไม่เปิดนะครับจะเห็นได้ว่าเปิดและปิดต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ด้านซ้ายปิดสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับต่อไปจะจะทดสอบนะครับ ระบบ HyperSmooth นะครับ สามจุดศูนย์ ของ GoPro เก้า กับ HyperSmooth สองจุดศูนย์ GoPro แปด นะครับ ใช้ความละเอียดที่ สองจุดเจ็ด เค นะครับ หกสิบ frame rate นะครับ HyperSmooth เปิด Boost นะครับ เปิดระดับสูงสุดนะครับจากการทดสอบจะเห็นได้ว่า HyperSmooth สามจุดศูนย์ ทำงานได้ดีขึ้นกว่า HyperSmooth สองจุดศูนย์ ในระดับหนึ่ง
Timewarp สามจุดศูนย์ นะครับ เพิ่ม option ขึ้นมาคือ Speed Ramp นะครับ Real Speed โดยการกดหลังกล้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็น Real Speed คือ Speed จริงๆนะครับ อัดเสียง ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถกดไปต่อได้เลยครับ
ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบโหมดกลางคืนนะครับ ระหว่าง Hero แปด นะครับ กับ Hero เก้า นะครับ แล้วก็การเก็บเสียงนะครับว่า Wind Cut เนี่ยตัวไหนจะทำได้เท่าไหร่นะครับ เราจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ไอ ไอ เอส โอ นะครับ ผมใช้ดันไปที่ Max เลยนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ คือ หกพันสี่ร้อย นะครับ ไอ เอส โอ นะครับ เราจะไปทดสอบกันนะครับ ลองดูทั้ง การเก็บแสงได้ระดับไหนนะครับ แล้วก็เสียงนะครับ ว่าตัวไหนมันจะเสียงเข้ามากน้อยเท่าไหร่นะครับ ตัดลม
สังเกตได้ว่า GoPro แปด จะเก็บแสงได้มากกว่า GoPro เก้า ในระดับหนึ่งนะครับ
ก็ก็ กล้องนะครับปะทะลมเต็มนะครับ ทั้งแปดและเก้า
จะเห็นความแตกต่างชัดเจนในการตัดเสียงลมระหว่าง แปด กับ เก้า นะครับ ภาพนิ่งขนาด ยี่สิบ ล้านพิกเซลใน GoPro เก้า
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ เราได้ดูคลิปมาได้หลายคลิปแล้วเนี่ย อ่า หลังจากที่ผมได้สัมผัสมานะ จุดที่แตกต่างที่สุดก็คือเรื่องของการที่บอกเปิด Wind Cut นะครับ GoPro แปด นี่เสียงลมเข้าเยอะมาก แต่ GoPro เก้า เนี่ยสามารถ ตัดเสียงลมได้ถึงเกินเกินครึ่งของ GoPro แปด อันนี้ผมว่าโอเคนะครับ จุดแรกเนี่ยเนี่ย จุดแรกเลยเรื่องลม เรื่องลมเนี่ย GoPro เก้า ทำได้ดีมากนะครับ ส่วนต่อไปเรื่องของ HyperSmooth สามจุดศูนย์ กับ HyperSmooth สองจุดศูนย์ นะครับ แทบโดยนัยยะแทบไม่ต่างกันแทบไม่ต่างกันฮะมองแทบไม่ออกเลยนะครับเรื่องของ Hyper Smooth นะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของสีและก็แสงนะครับ สีและก็แสง ของ GoPro แปด ผมว่าทำงานได้ดีกว่า ในกรณีส่วนตัวนะเพราะว่าการเก็บแสงเขาจะเก็บแล้วก็ สีผมว่าจะ โอเคความสดใสจะได้ได้มากกว่าได้มากกว่า GoPro เก้า นะครับ อาจจะเป็นที่บอกว่าเครื่องของ GoPro เก้า เขาต้องการโทนสีอีกโทนหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะผมว่าประมาณไม่ถึงไม่ถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงสิบนะ นะครับเรื่องของโทนสีแล้วก็แสงนะครับ แต่ว่า GoPro แปด ผมว่าก็ยังมีให้คน GoPro แปด ก็ยังดีใจอยู่นะครับว่ายังเก็บแสงได้มากกว่า นะครับ ต่อไปพูดเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ความร้อนอันนี้ผมชอบมากเพราะว่าอะไร แบตเตอรี่ของ GoPro เก้า เนี่ยไม่ร้อนไม่ใช่ว่ามันอืดนะผมบอกเลยว่าผมใช้งานมาแต่ว่ามันก็ผมว่าเพราะว่ามัน body มันใหญ่ขึ้นโอเคแบตเยอะขึ้นจริงแต่ว่า body ใหญ่ขึ้นมีหน้าจอ หน้าจอเซลฟี่ขึ้นมาก็ ผมว่ามันก็โดยนัยยะมันก็ไม่ได้อืดจนแบบเห็นความต่างชัดเจนนะครับแต่ที่ความต่างชัดเจนคือเรื่องของความร้อน ความร้อนนี่ทำได้ดีมากขึ้นนะครับต่อไปเรื่องของน้ำหนักน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาประมาณสามสิบห้ากรัมนะครับ แปดมาเก้าเนี่ยเก้าจะหนักกว่าประมาณสามสิบห้ากรัมก็ ผมว่าก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะแต่ผมคิดว่าถ้าใส่หมวกกันน็อกสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ อาจจะมีผลบ้างผมก็ต้องมีผลแหละเพราะมันน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นโดยทางกายภาพ แต่ว่าก็ลักษณะการใช้งานนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้มีตอนนี้ผมแต่ผมใช้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรความต่างมากนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องการโหลดไฟล์ ลงมือถือ GoPro เก้า อันนี้ทำได้ชัดเจนมาก เร็วกว่า GoPro แปด ได้เยอะ มากขึ้นเกินผมบอกได้เลยว่าเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ โหลดไฟล์ได้เร็วขึ้นนะครับ เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิดช่องนะครับเพราะว่า ช่วง part หลังก็จะมีวิธีการ ติดตั้งอุปกรณ์จะติดตั้งกล้องนะครับการเชื่อมต่อมือถือวิธีการมอนิเตอร์นะครับวิธีการมอนิเตอร์กล้องกับโทรศัพท์นะครับก็จะมีวิธี how to use นะครับวิธีใช้ต่างๆการติดตั้งแอปนะครับ
มีจอเซลฟี่แล้ว เย้
สวัสดีครับวันนี้เราก็ พบกับ Fast Mania นะครับแต่วันนี้เรา ไม่ได้มารีวิวรถนะครับแฟนคลับหลายๆคนชอบถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายทำไมชัดจังแล้วก็ใช้แต่ GoPro มาตลอดนะครับ วันนี้เราก็ได้มามีโอกาส unbox นะครับ GoPro Hero เก้า Black นะครับตอนนี้เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งไปถอยมานะครับ
นะครับแล้วก็แกะนี่เลย นี่นะครับ แกะใหม่ๆ มาดูกัน ที่ เทนนี่ก็ดูพร้อมกันเลยนะครับ
เป็นซิปนะครับกระเป๋านะครับนี่เป็นซิปผมโอเคนะได้อย่างนี้มาผมว่าน่าจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วนะไหนๆก็มีกระเป๋าใช้แล้ว กระเป๋า GoPro เปิดมาแล้วเทนเทนใบรับประกันใบคู่มือนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับอ่า อะไรต่างๆนะครับ นี่กล้องนะครับมีสายชาร์จ นะครับ สายชาร์จมาให้แบตนี่ให้ดูแบตดูแบตนี่จุดเด่นครับวันวันนี้แหละ อันนี้ก็อุปกรณ์มาตรฐานนะครับติดหมวก นี่นะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร นี่ตัวกล้องนะครับนี่ได้มาใหม่ๆนะครับ นี่ งดงามไหม ตัวใหม่ ตัวใหม่จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิแอมนะครับมองไม่ค่อยเห็นเลยตัวเล็กเหลือเกิน อ่า ตัวเก่าเป็น สองพันสองร้อยยี่สิบ มิลลิแอมเพิ่มขึ้นมา ห้าร้อย มิลลิแอมเลยนะครับนี่ นี่คือ body เปรียบเทียบให้ดู นะครับ ใหญ่กว่ากัน นี่นะครับใหญ่กว่ากัน ทั้งด้านข้าง ด้านหน้า นะครับและที่สำคัญ ตอนนี้กลับมา GoPro เก้าเนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าจอได้แล้วไอตัว cap เลนนะครับดึงแล้วบิดอย่างนี้นะครับ โอ้ย ดีเนี่ยตรงนี้นี่นะฮะโอ้เป็นอลูมิเนียมนี่ด้วยเออดีดีดี นี่ครับ แกะเปลี่ยนได้นะครับนี่นี่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรเราก็เปลี่ยน กดกดลงนะครับแล้วก็บิดอ่า ดึงเปิด นะครับผมใช้ SanDisk นะครับ เอ็กซ์ ทรี Pro นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ที่ใส่ก็เหมือนเดิมนะครับด้านนี้ กดลงไปกิ๊ก แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ นะครับเป็นก้นฟ้านะครับเป็นก้นฟ้านะ ตัว ห้าหกเจ็ดแปดเป็นก้นดำ โอเคครับ โอเค ก็ดึง เอออันนี้มันล็อกเองเว้ย โอเคเดี๋ยวลองลองเปิดดู กดด้านนี้นะครับปุ่มเปิด เจ๊เสียงดังยังวะ โอ้ มาแล้ว GoPro ลองมาเปิดพร้อมกันนะครับ โอเค แปดจะไวกว่านิดนึงโอเคนะครับ ก็ ตัวฝาครอบเลนนะครับของ GoPro แปด มันแกะไม่ได้ฮะ ของเก้า ทำมาเปิดเปิดได้แล้วผมชอบตรงนี้มากเลยเปิดได้นะครับ โอเคแล้วก็ จอ แสดงผลนะครับ GoPro แปด ก็นั่นแหละเล็กปกติ GoPro เก้า ก็ มีเซลฟี่นะครับนี่โอเคส่วนจอด้านหลัง นี่ เก้าใหญ่กว่าแน่นอนครับ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะครับ ทีนี้มาดู เด่นๆ รูไมค์นะครับ ที่เพิ่มขึ้นมา รูไมค์มีเก้ารูเหมือนกัน แต่ความกว้าง ของเก้ารูนี้ของเก้าเนี่ย ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ด้านล่าง ของเก้ามีสองฝั่ง ของแปดมีฝั่งเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงความกว้างของรู GoPro เก้า กว้างกว่านะครับ ตอนนี้ด้านข้างนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีเหมือนกัน ของ GoPro เก้า ก็จะมีตัวด้านบนขึ้นมานะครับ ส่วนด้านข้างด้านนี้แปดมีเก้าไม่มีมั้ง เพราะว่าไม่เห็นรูนะครับ หลักๆ โอเค ต่อไปชั่งน้ำหนักนะครับแปด น้ำหนักหนึ่งร้อย ยี่สิบห้ากรัม โอเค เก้า น้ำหนัก หนึ่งร้อย หกสิบกรัม เพิ่มขึ้นมาสามสิบห้ากรัม โอเคนะครับ พอเราเข้ามาถึงหน้าจอนี้นะครับ เราก็เข้าไปลงแอปพลิเคชันนะครับ ในมือถือนะครับ ลงแอป GoPro นะครับ GoPro นะครับ GoPro เราก็ไปที่รูปกล้องด้านล่างซ้ายนะครับ อีกอีกนอไป เราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับ โอเคนะครับ พอเรา search นะครับ ก็จะขึ้น Hero เก้า Black นะครับ แล้วก็ Connect ไปนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ โอเค แล้วก็ change name ไปนะครับ สักครู่หนึ่งนะผม change name ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไปการอัปเดต Camera นะครับ พอเราติดตั้งใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตนะครับ Accept นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ ในการ โยนไฟล์ไปนะครับ transfer ไฟล์ไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้หน้าจอ GoPro ก็จะเป็น downloading update เหมือนกันนะครับ ก็จะโยนไฟล์มาเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะได้แอป พอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยอัปเดต กล้องเสร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับในแอป แล้วก็สามารถกด Control your GoPro ได้นะครับนะครับ เห็นไหม ได้แล้วนะครับ ก็กดถ่ายอย่างเงี้ยเราสามารถมอนิเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยฮะ เราสามารถมอนิเตอร์ได้ อ่า เราสามารถแต่งในนี้ได้หมดเลยนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ เอาใหม่ ด้านล่างสุดนะครับ Standard นะครับ เราสามารถที่รูปปากกานะครับ สามารถเซตได้หมดเลยนะครับ Resolution ได้ถึง ห้าเค เลยนะครับ เห็นไหม ห้าเค ความละเอียดครับ ห้าเค frame per second ได้ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ สองร้อยสี่สิบ frame rate นะครับ เลนก็จะมี Super View นี่ฮะ ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็น Linear Horizon นะครับ Leveling นะครับ ตรงนี้ มันก็จะจับแกนให้เราจับแกนระดับขอบเส้นขอบฟ้านะครับ Hyper Smooth นะครับ Boost ได้นะครับ โอเค ครับการมอนิเตอร์ก็หลักๆก็จะมีโหมดวิดีโอนะครับ อ่า โหมดวิดีโอนี่ก็จะมี slow motion อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เราสามารถทุกอย่างสามารถเข้าไป edit ได้หมดนะครับ อ่าอันนี้ก่อน อันนี้เป็นโหมดถ่ายภาพนิ่งนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ time lapse นะครับ แต่เป็น time time warp สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปให้ให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าจะต่างกับ สองจุดศูนย์ ไหมนะครับ นะฮะก็เลื่อนมามีวิดีโอนะครับหลักๆ ภาพนิ่ง อ่าลืมอย่างหนึ่งโหมดไลฟ์นะครับ live stream นะครับ ก็สามารถ live stream ได้นะครับ
Fast Mania.